สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย วีเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับฮานอยเฉพาะกิจนี้ก็จะมีทุกวันทุกวันนะครับออกทุกวันทุกวันนะครับเวลาสี่โมงเย็นถึงสี่โมงครึ่งนะครับเป็นเลขจากประเทศเวียดนามนะเลขจากประเทศเวียดนามนะครับหนึ่งตุลาคมนะครับออกสี่โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับอืมวันนี้มีเลขอะไรบ้างก็มาชมกันเลยนะ อ่าเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็เข้านะครับอ่า เมื่อวานนี้เดินดีอยู่วันนี้จะเป็นยังไงก็มาดูดูกันนะครับ ก็สู้ๆนะครับสำหรับท่านที่ ผิดหวังแล้วผิดหวังอีกนะครับประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยเฉพาะกิจหกเจ็ดแปดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดนะครับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสองเจ็ด หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก สองสองหก สามสามหก แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปดนะครับส่วนตัววินเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ ปกติเน้นที่เจ็ดนะครับตัวเน้นเนี่ยมันไม่ไม่มันมันไม่ค่อยจะมานะครับให้มองข้ามไปก่อนนะครับมองข้ามไปก่อนนะครับ มาดูที่หก กับแปดนะครับ เจ็ดนะครับหกกับแปดส่วนเจ็ดเนี่ยพิจารณาดูนะครับ ตัวเน้นมันไม่ค่อยจะมามันจะมาตัวรองนะ มันจะมาตัวรองนะครับตัวรองกับตัวนี้นะมานี่ วิ่งลูดหกกับแปดเลยนะครับหกกับแปดเลย ครับหกกับแปดเลยนะครับตามนี้นะครับหกกับแปด ส่วนตัววินก็ตามนี้นะครับหรือใครชอบเจ็ดก็จัดไปเลยนะครับเจ็ดนะ ตัวเน้นมันไม่ค่อยจะมามันจะมาตัวรองนะครับหกกับแปดนะครับส่วนชอบค่อยจัดนะครับ เออ ถ้าจะเน้นก็เน้นที่เลขคี่นะครับแปดหนึ่งหกสามแปดสามประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางตามนี้ หกสี่โมงเย็นครึ่งนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆอย่าลืมกดติดตามนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ